สวัสดีครับผมวันนี้ มีไก่อบครับ อบที่เรียบร้อยแล้วครับผม รอ ขึ้นเขียงอย่างเดียวครับ เฮ้ยเบิ่งรส สีสันนะนะครับจัดไปครับผม สวัสดีครับผม นี่ครับ ไม่เรียบร้อยแล้วเราก็กินกันเลยครับผมมาครับหากับข้าวกับปลาไปกินกัน
ไก่ครับผม เป็นไงครับเนี่ย
เดี๋ยวมาทำให้ครับพี่ อ่ะหือไก่อบครับผมไก่อบ อือหือ มันก็หยาบแต่ละทีเนี่ย ไก่พันไก่พันหยาบ โอ้ย
อืม
โอ้ขอโทษขออภัยครับ
อืมนะอืม
กินกันเลยครับมีน้ำจิ้มทำเองครับผม
นะครับ ครับผม
อาจจะไปไทยเบิ่งครับเพราะว่ามันดึกแล้ว ครับไทยตอนดึกลุกตอนดึกครับ เบิ่งเนี่ย เฮ้ยสุดยอดครับผมมามาครับมากินน้ำกัน น้ำจิ้ม พริกแดงแซ่บๆครับ อือหือ
รู้บอกยังวะ
กินต่ออยู่ อร่อยไหมพี่ อือหือ อือหืออร่อยครับ อือหือ
อืมหนังกรอบนะ
แซ่บดีครับ อร่อยเฉย น้ำจิ้มมันเด็ดครับ อือหือ อือหือ หนังพี่หนังมัน คิดเหมือนหนังเป็ดเลยมันเนาะ
อืม
ไก่นะครับเหมือนเป็ดจริงๆเลยหนังมันนะ
ครับ
เป็นแบบขนใหญ่ๆครับผม รูขนใหญ่ๆอือหืออย่างกรอบครับ
อืม
อือหือ ดูไหมน้ำซอสอร่อยครับ อุ้ย อืม ไข่หยาบครับผมไข่หยาบ อือหือ เบิ่งว่าข้างในกันเนาะ บ่หมักอีหยังมากมายเลยครับ อืม อืมโค้งมันไหม เนื้อแน่นๆนะครับผม เอาขาเนี่ยพี่
อืม
น้ำจิ้มสุดยอดใช่ไหมพี่
ยอดเลยจริงเผ็ดนะ
สู่สาวสายครับ อืม คำนี้ครับผม อือหือ
นะครับ
ตูดครับตูด
สิว
ตูดครับผม
เด่นนะ
จัดไป
สิวก็เด่นเนาะ
อืม อือหือ เผ็ดแต่พี่ <laughs> หวานจิ้มแซ่บครับผม อืม
ซีดบ่ซีดบ่
อืม
ซีดบ่
อืมอืม
หนังครับหนัง หนังกรอบ
อืม มึงเนี่ยมัน มันคล้ายๆไก่บ้านครับแต่ว่าบ่ได้หยาบคือไก่บ้านครับ อืม
อืมกลาง
ปีกว่ะพี่เอาวะ ปีกมันครับ อืม
อืมเป็นไง
อร่อยสิ
หนังนะ
อืม อืม ปิดคลิปปิดคลิปอ่ะ คำไทย คำ เรียบๆนะครับ มอบให้ เอฟ ซี ทุกคนครับ อืม เอา อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำด้วยครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกน้ำด้วยว่าจะเห็นยัง คลิปนี้ครับ ขอกราบลาเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ครับ